สามอย่างนี้ผีอยากได้มากที่สุด เวลาถวายสังฆทานอย่าลืม อานิสงส์สูงล้น เปลี่ยนจากผีกลายเป็นเทวดา ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเรานะคะ ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าการถวายสังฆทานหนึ่งครั้งในชีวิต และถวายด้วยจิตที่บริสุทธิ์ มีศรัทธาแท้ พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า ผลของสังฆทานนี้จะดลบันดาลให้แก่บุคคลผู้ถวาย เกิดไปทุกชาติ ขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจไม่มี ในแดนใดที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบากขัดสน คนที่ถวายสังฆทานแล้ว ไม่เกิดในที่นั้น ผลที่ให้ไปไกลมาก แม้แต่พระพุทธญาณเองก็ยังไม่เห็นผลที่สุดของการถวายสังฆทาน คำว่าไม่เห็นที่สุดของสังฆทานหมายความว่า แม้แต่บุคคลผู้เป็นเจ้าของสังฆทาน บำเพ็ญบารมีแล้ว แล้วเกิดไปอีกกี่แสนชาติก็ตาม จนกระทั่งเข้าพระนิพพาน อานิสงส์นั้นก็ยังไม่หมด นี่เป็นอำนาจของการถวายสังฆทาน ฉะนั้นการถวายทานเป็นส่วนบุคคลกับถวายเป็นสังฆทาน อานิสงส์มันต่างกันหลายแสนเท่า แล้วก็ยังมีอีกเวลาหนึ่ง ถ้าพระออกจากสมาบัติ นี่คูณหนักเข้าไปอีก ไม่รู้เท่าไหร่ ของที่ใช้ถวายสังฆทาน คือว่าเรื่องสังฆทานที่มีของนี่นะ ตามนี้ฉันจัดตามผีขอ ผีขอมาทีหลังก็บอก หนึ่ง ขอพระพุทธรูปหนึ่งองค์ หน้าตักไม่น้อยกว่าสี่นิ้ว ให้เกินสี่นิ้วขึ้นไป สอง ผ้าหนึ่งผืน หรือผ้าไตรหนึ่งผืนก็ได้ และสาม อาหารเล็กน้อย อาหารแห้ง อาหารสดก็ได้ทั้งนั้นนะ ผีบอกว่าการได้อาหารนิดหนึ่ง เป็นเหตุให้ได้ร่างกายเป็นทิพย์ การได้ผ้าเป็นเหตุให้ได้เครื่องประดับเป็นทิพย์ การได้พระพุทธรูปไปมีอานิสงส์ทำให้ร่างกายแกมีแสงสว่างมาก ที่มีพระพุทธรูป เทวดากับพรหม นางฟ้าก็ตาม เขาถือว่าองค์ไหนมีแสงสว่างมาก องค์นั้นมีบุญมากที่สุด เขาถือว่ามีแสงสว่างมาก เทวดาก็ดี พรหมก็ดี นางฟ้าก็ตาม เขาไม่ถือเครื่องแต่งตัว เขาถือแสงสว่างเป็นสำคัญ การถวายสังฆทานนี่ถึงแม้จะมีของน้อย ก็มีอานิสงส์มาก ก็ดูตัวอย่างพระสารีบุตร ถวายสังฆทานให้แม่ของท่าน แม่คนละชาตินะ แม่ชาตินี้ของท่านก่อนที่ท่านจะนิพพานท่านแนะนำให้แม่ของท่านเป็นพระโสดาบันแต่ถอยหลังไปอีกร้อยชาติมีแม่อีกคนหนึ่งคนละชาติแม่ชาตินู้นเป็นเปรตอยู่วันหนึ่งพระสารีบุตรท่านเจริญพระกรรมฐานแล้วท่านก็ไปเที่ยวแดนนรกออกจากแดนนรกท่านเข้าสู่แดนเปรตเข้าใจว่าท่านรู้ไม่รู้ท่านคงจะไม่ไปก็เดินผ่านคณะเปรตมามาถึงเปรตผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ก็มีผ้าดึงไปดึงมาดึงผ้าไม่หยุดหยุดดึงไม่ได้ไฟไหม้ตัวแล้วท่านก็หยุดยืนข้างๆหญิงคนนั้นก็มองหน้าท่านพระอยู่ใกล้ไฟก็ไม่ไหม้เมื่อท่านมองหน้าเธอมองหน้าพระสารีบุตรหญิงเปรตก็ถามว่า ท่านจำฉันได้ไหม พระสารีบุตรความจริงรู้ไม่ใช่ไม่รู้แต่ลีลาของพระทุกองค์เหมือนกันรู้แล้วต้องทำเป็นไม่รู้ไอ้นี่เป็นเรื่องปกติของพระ พระสารีบุตรถามว่าเธอกับฉันเคยรู้จักกันมาหรือ เธอก็บอกว่าเมื่อร้อยชาตินู้นที่ผ่านมาฉันเคยเป็นแม่ท่านท่านเป็นคนมีเมตตาใจบุญสุนทานชอบทำบุญชอบให้ทานแต่ฉันเป็นแม่เป็นคนที่มีใจร้ายมีความตระหนี่มากไม่ทำบุญให้ทานเป็นคนโหดร้ายท่านตายจากความเป็นคนท่านก็มาเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างฉันต้องมาเป็นเปรตถึงชาตินี้ตั้งแต่เวลานั้นถึงเวลานี้ฉันยังไม่พ้นจากความเป็นเปรต พระสารีบุตรเกิดมาร้อยชาติแล้วนะพระสารีบุตรก็ถามว่าเธอต้องการให้ช่วยอะไรบ้างหญิงเปรตก็ตอบว่าถ้าท่านจะช่วยฉันขอให้ท่านถวายสังฆทานกับพระสงฆ์ที่เป็นสาวกของพระสมณโคดม พระสารีบุตรก็รับว่าจะทำท่านก็ขึ้นมาพอตอนเช้าท่านไปบิณฑบาตเสร็จเวลานั้นท่านอยู่ป่ามีลูกศิษย์อยู่ประมาณห้าร้อยรูปท่านฉันนอกวงคือท่านฉันองค์เดียวพระคณะของท่านฉันรวมกันก่อนที่พระจะฉันท่านก็นำข้าวหยิบเท่าที่บิณฑบาตมาได้เล็กน้อยแบ่งไปหยิบมือหนึ่งใส่ใบไม้แล้วก็ส่งไปให้พระแล้วก็เอาน้ำส่งให้พระกับข้าวดิดหนึ่งใส่ใบไม้ส่งให้พระกับผ้ากว้างคืบยาวคืบส่งให้พระถ้าผ้ากว้างคืบยาวคืบในพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นจีวรเป็นผ้าที่มีความสำคัญโตกว่านั้นไม่เป็นไรถ้าเล็กกว่านั้นไม่ถือเป็นจีวรถวายไปในวงพระ เวลาถวายไม่ได้ว่าอะไร เป็นสังฆทานโดยตรง การถวายสังฆทาน โยมไม่ต้องว่าอะไร ก็เป็นสังฆทาน ถ้าเราเห็นว่าพระนั่งตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไป ก็ถวายไปปั๊บไม่ต้องพูด เป็นสังฆทานเลย อานิสงส์ได้ครบ ถ้าองค์เดียวต้องบอก นี่สังฆทานนะ หลังจากนั้นท่านก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่มารดาของท่านในรอยชาติที่ผ่านมาที่พบเมื่อตอนกลางคืน พอตอนสายท่านไปพบพระโมคคัลลา พระมหากัจจายนะ พระอนุรุทธะ ท่านก็บอกว่า เมื่อคืนนี้ผมไปพบมารดาของผมในรอยชาติที่ผ่านมากำลังเป็นเปรต วันนี้ผมถวายสังฆทานไปให้แล้ว ก็ต้องการให้มารดามีวิมานเป็นที่อยู่ ชวนท่านสามองค์สร้างศาลาคนละหลัง ทั้งสี่องค์ก็ตัดสินใจร่วมกันสร้างศาลาคนละหลัง ทำเป็นเพิงหมาแงน เสาสี่เสาเอาไม้พาด เอาใบไม้วางข้างบน อุทิศให้เป็นของสงฆ์ แค่นั้นก็เป็นวิมานทาน และพอเวลากลางคืน เวลาที่พระเจริญกรรมฐาน พระโมคคัลลากำลังเจริญกรรมฐานอยู่ ตามธรรมดา พระโมคคัลลานี่ต้องไปสวรรค์ไปนรกทุกคืน คืนนั้นกำลังรวบรวมกำลังใจให้จิตเป็นสุขก่อน ทีนี้เวลารวบรวมกำลังใจยังไม่ทันจะเคลื่อนจากที่ ปรากฏมีนางฟ้าคนหนึ่ง มีภาพนางฟ้าปรากฏขึ้นสวยงามมาก มีเครื่องประดับประดาสวยมาก แสงสว่างทั่วจักรวาล แถมวิมานตามมาด้วย มีสระโบกขรณีตามมาด้วย พระโมคคัลลาท่านรู้จักเทวดานางฟ้าทั้งหมด เพราะท่านไปทุกคืนเกิดใหม่จุติใหม่ท่านรู้หมด ท่านเห็นท่านก็แปลกใจ เอ๊ะ นางฟ้าองค์นี้มาจากไหน ทุกวันเราไปไม่เห็นพบ จึงถามว่า ภักขินี ดูก่อนน้องหญิง เธอเป็นนางฟ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ นางฟ้าองค์นั้นก็ตอบว่า ฉันคือมารดาพระสารีบุตรเมื่อร้อยชาติที่ผ่านมา พระโมคคัลลาก็ถามว่าที่เธอเป็นนางฟ้าก็ดี มีเครื่องประดับประดาสวยสดงดงามก็ดี มีวิมานทองคำสวยก็ดี มีสระโบกขรณีก็ดี มันได้บุญจากไหน เธอก็บอกให้ฟังว่า เมื่อตอนเช้าพระสารีบุตรได้ถวายสังฆทานกับพระ มีข้าวหยิบมือหนึ่ง มีอาหารหน่อยหนึ่ง ใส่ใบไม้ถวายพระ เป็นสังฆทาน เป็นเหตุให้ฉันได้ร่างกายอันเป็นทิพย์และประการที่สอง พระสารีบุตรได้ถวายผ้ากว้างหนึ่งคืบ ยาวหนึ่งคืบแก่พระ เป็นเหตุให้ฉันได้เครื่องประดับอันเป็นทิพย์ พระสารีบุตรเอาน้ำใส่ฝาบาทหนึ่งฝาบาท ถวายพระเป็นสังฆทาน เป็นเหตุให้ฉันได้สระโบกขรณีอันเป็นทิพย์ แล้วที่ได้วิมานสวยสดงดงาม เพราะพระคุณเจ้าทั้งสี่สร้างศาลาเพิงหมาแงนให้ ถวายแก่สงฆ์เป็นเหตุให้ฉันได้วิมาน นี่เห็นไหม รวมความว่าการถวายสังฆทาน แม้จะเป็นของเล็กน้อย แต่อานิสงส์มากเหลือเกิน แต่ถ้ามีพระพุทธรูปด้วย แสดงว่าจะมีร่างกายสว่างมาก ผีบอก แต่เรื่องผีบอกนี่ ตรงมากกว่าคนเดา เพราะผีได้รับอานิสงส์ น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนของครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ